ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะพาซิ่งครับ มื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าฝายแตกครับ ครับ ฝายหนองแวงแตกครับ ก็เลยมาจอบส่องเบิ่งครับนี่ โอ้ แต่ละคนเพิ่นก็ได้เป็นคู่เป็นกะตาไปแล้วแหละครับ อ๋อ จ่ายแล้วก็ได้ไปเรียบร้อย อยากมานะเขา
ไปใส่ว่ามึงมานะคุณ
ครับ เขาเล่นแห เล่นผ้าขึ้นมาทางพี้ครับ โอ้ ขี้ตม พุ้นครับ เซียนใหญ่เขาเต็มถุงปุ๋ยแล้วครับ พุ้น ฟังพุ้น โอ้ มาหาลูกพี่ท็อปกันครับ โอ้ย มาซ้อมๆ เบิ่งเขาครับ โอ้
โอ้ย ตัวนี้หากใหม่ ตัวนี้คือแข็งครับวะ
ครับ แต่ละเจ้าครับ โอ้ มาเบิ่งปลาซื่อเด้อ บ่ได้ปล่อยเด้อครับเอ้ย โอ้ ครับ นั่น จานเฮ็ดงานตัดกระจกก็บ่ถืก ฟ้าวแฮงหลาย
ผมมาแต่เช้า ผมว่ามันช็อตเด็ดเนาะ
บ่
ตัดกระจก กระจกถืก เดี๋ยวกระจกอีก ฟ้าวโพด
ตัดกระจกทั่วทีปทั่วแดนเลย โอ้ พี่ตา พี่ตาได้เครื่องถุงปุ๋ยแล้วเว้ย
ตามตอนต่อไป
โอ้ มันบ่ได้แตก ตัวนี้เขาเปิดบ่
บ่ บ่ มันแตก
มันแตกบ่ โอ้ย มองแหอิหยังนั่น คือคักแท้
โอ้ ปลาน้อย
ครับ หน้าผายมันแตกครับ ก็เลยไหลลงมาอย่างคักเลยครับ ชมเซียนแหครับนี่ เอ้า สารวัตรครับ สารวัตรสมศักดิ์ไปแล้ว บัตรจักร้อยนี่ โอ้ย ต่อคิวนำแน่เด้อ <laughs> โอ้ยต่อคิวนำแน่เด้อ พอได้ปลาไปปนก็เอาดอก โอ้พี่ครับพี่พลสครับ จัดหนักจัดเต็มแฮะ ขาวโอกโลกเลย เต็มแหเลย โอ้ ปลาขะแยงก็มีครับ ครับ ครับ เสี่ยเอ็มเสี่ยสอเสี่ยสมเขาครับพุ่น เต็มแหอาลาด น่ะทางนี้กัดน้ำครับ
เก็บน้ำฝน
เอาระวาวีให้แหโอ้มาก็ลูกเขยโอ้ สร้างไงก็มาครับ
ว่าจะไปซื้อ มันไปบ่ทัน
ขายนี่ขายหนาฐานเลยมั้ย ขายแหหนาฐานเลยนี่
ว่าสิขาย
ขายหนาฐานเลยเนี่ย
แค่บ่ถือใจก็ได้บ่ซื้อ
บ่ถือใจลดให้ 20% เอา
ครับ โอ้แหหมานเขาครับนั่น ทีมงานนั่นเขาไปแล้วครับ20-30 โลครับ นั่นในถุงปุ๋ยขาวๆนั่นก็แม่นได้ครับนะ
เอาแหมาเบิ่ง สิว่ามานี่20 ปี
เป็นไม้ธรรมชาติครับแต่ว่า ฝายบ้านหนองแวงมันแตกเนาะครับเขาก็ได้ลุยกัน มีแต่เสี้ยนแหครับ พุ่น แต่ละแหแต่วานไปแต่ละบาทก็เต็มองลุงขึ้นมาครับ
ลุงพ่อแหเนี่ย
ย่างพึ่งมาหอดนี่
ไปเอาแบบมันหักเลยเอา
เอานี่ก็ได้ปนแล้วครับพี่ ป้าขึ้นบื้นโคกก็มีครับนี่ โอ้ ครับ นั่น โอ้ ป้าคือโดดคือเด่นดีแท้
ป้าออกจาก เอ้ย แหก็แห ยืมพี่น้องมาเด้อนี่ แหก็แหคนยาวๆเขาใส่ยาวๆเนาะบ่เฮา
ตัวนี้กำลังก่อสร้างครับแต่ว่า โต๊ะกักน้ำมันแตกก่อนครับ
โอ้ยว่าจะมัน
ช่องระบายน้ำครับ แต่ว่าทางหน้าด้านหน้ามันดันน้ำไว้บ่อยู่ครับ เฮ็ดบ่ก่อสร้างบ่ทันแล้วครับ เฒ่าแก่เขามาหลายแท้เนาะ ทั้งลูกชายทั้งเฒ่าแก่ใหญ่ โอ้ คักอีหลีเลยอะ โอ้ แนมน้ำไหลก็ตาลายครับ เอาหว่านโถแม่
เอาเสือกก็ได้พี่น้องนี่บ่
อู้ เอาได้เลย อู้ ลม ทางนี้ลม นี่เสือกเจ้าของเองก็มีกับ
มันบ่มีของตัด
ไฟแช็กนี่เด้
มา ไปบอกมันเนี่ย
โอ้ย ปลดบ่ทันแล้ว
ทอดที่นั่นเทพป้ากลางกว้างไว้
เออ
เอานี่ ผม
เจ้าบ่ต้องหว่านดอก เจ้านั่งเก็บเอาของทอมนั่นพวกนั้น
โอ้ เต็มแหเลยเว้ย เออ พุ่น
ปลาหยังไงเลย
ครับ ผมก็จะได้เตรียมลงมือแหคือเขาแหละครับ พอได้ป่นแหน่ ก็
ต้องดอกไรทำอยู่นั่นแหละ
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง ขอบคุณหลายๆสำหรับการกดติดตามกดกระดิ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ